ถ้าไม่คืนฟ้องศาลบอยโอนเงินให้ต้นหอมยืมสุดท้ายใช้ชีวิตหรูทำเอานึกว่าติดปัญหาอะไรหลังบอยพิษณุได้โพสต์ข้อความถ้าไม่คืนฟ้องศาลหลังโอนเงินให้ต้นหอมสำหรับเป็นคู่เพื่อนซี้ที่มีแต่ความฮาในโซเชียลอย่างบอยพิษณุและดีเจต้นหอมศกุนตลาเพื่อนสนิทที่มักจะมีความฮาความเกรียนอย่างล่าสุดบอยพิษณุเผยคลิปดีเจต้นหอมศกุนตลาเพื่อนสนิทพร้อมแคปชั่นว่าขออนุญาตให้โซเชียลเป็นพยานคือเมื่อกี้คุณต้นหอมโทรมายืมตังค์100,000 บาทเราก็โอเคโอนให้นึกว่าติดปัญหาอะไรสุดท้ายดูมันทำมีของหรูๆใช้พาลูกไปกินไอติมสบายใจถ้าไม่คืนผมฟ้องศาลนะมีคลิปเป็นพยานให้ผมด้วยครับทุกคน 100,000 บาทโดยในคลิปจะเห็นได้ว่าต้นหอมขับรถโชว์แว่นแบรนด์เนมต่างหูแบรนด์เนมใช้เงินช้อปปิ้งอย่างแฮปปี้โดยบอกว่าไม่ใช่เงินของตนเองแต่เป็นเงินของเพื่อนโอนเงินมาให้ใช้100,000ก็ต้องใช้ให้หมดส่วนอีกคลิปขณะต้นหอมพาน้องปกป้องและหลานสาวไปกินไอติมพร้อมขอบคุณลุงบอยให้เงินมากินไอติมตั้ง100,000ด้วยแถมก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้าไปคอมเมนต์ในเชิงเฮฮาอย่างสาวเอมี่ก็เข้าไปแซวว่าได้รับการตรวจสอบแล้วยืมได้เลยหรองั้นวันไหนหนูต้องหมุนจะโทรหานะทางด้านต้นหอมเองก็เข้ามาแซวคุณเป็นใครคะเนี่ยเรียกได้ว่าสองเพื่อนซี้คู่นี้สร้างความฮาได้ตลอดเลยฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ